รถสวยคุณภาพออกรถง่ายๆ ตรงที่นี่ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ใครตามหา Camry สองจุดสี่ วี ปี สองพันเก้า คันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโล ไม่แท้ครับเพื่อนๆ แม็กจัดทรงแต่งหล่อมาให้ด้วย รถสวยมากครับ ภายนอกภายในสวยกริบเลยนะเพื่อนๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รีบมาจองเลยครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทราจองผ่านล้าน สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ พลาดไม่ได้กับคันนี้ สองจุดสี่ มีกี่คันกี่คันนะครับ ในช่องของเราหมดเกลี้ยงเลย สัปดาห์ที่แล้วสีดำก็ไปแล้วครับ วันนี้สีสวยๆ สีบอลเงินเงินสวยๆเลยนะครับ เข้ากับลายล้อแม็กด้วย ดังนั้นใครสนใจรีบด่วนครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า Camry ลดราคาหลักล้านวันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หาไม่ได้อีกแล้วครับ ที่นี่การันตีนะครับ ยอดขายปังมากเลยนะครับ เพราะคัดสรรรถบ้านมาเท่านั้นเองนะครับ รถมีประวัติตรวจสอบได้นะครับ คู่มือเอกสารครบพร้อมโอน มาดูตัวจริงมาทดลองขับครับ โอ้โห ออปชั่นต่างๆเนี่ยทำงานสมบูรณ์แบบ สวยลงตัวครับเพื่อนๆ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ใครตามหา Camry ต้องคันนี้ครับ สองจุดสี่ เนี่ยวิ่งทางไกลประหยัดกว่า สองจุดศูนย์ ด้วยซ้ำไป เพราะอัตราเร่งดีครับ ทำให้พยุงตัวรถขับคล่องตัว สมรรถนะช่วงล่างเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีมากครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ